ถ้าสมมติเปรียบเทียบให้กับตัวเองเป็นอาหารเกาหลีสักอย่างหนึ่ง
โอ้โหถ้าเปรียบเทียบ
จะเป็นอะไรและเพราะอะไร
นึกนึกได้ขึ้นมาแค่อย่างเดียวคือโอเด้ง
อืมอืมอืม
<laughs> ก็แบบว่าคือน้ำซุปมันก็จะดูใสๆใช่ป่ะแบบ
ได้เหรอ
อืม
ไม่ไม่มีอะไรแต่พอกินแล้วอ่ะมันรู้สึกแบบว่าสดชื่นผ่อนคลายอะไรอย่างเงี้ย
อืมเป็นโอเด้ง
เออ ไม่ต้อง <laughs>
เหมือน เหมือนกับเราที่ดูแบบว่าเอออาจจะดูเรียบๆ
ใช่แต่พอกินแล้วแบบว่ามีรสชาติว่ามีรสชาติแบบว่ามีรสชาติ
แต่จริงๆแล้ว
<laughs> ชอบ
คุณเขาเปิดมาดีมากคุณต้องนึกแล้วนะ
โอ้โหไปไม่เป็นเลย
คุณต้องนึกแล้วนะพลกระทิง้
โอ ย
อ๋อ
กระทิงที่ออกยังที่ออกแล้วเอาก่อนเลย
ของคุณต้องเป็นแบบรสชาติแบบครบรสเพราะว่าคุณครบเครื่องอย่างนี้ป่ะ
ได้เดี๋ยวก่อนนะ
เป็นชีแม็กแล้วป่ะแบบสองอย่างรวมกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่
เออ
อืม
า
ใช่คือแบบบางคนคือบางคนแบบดูภายนอกผมเนี่ยอาจจะแบบดูไม่ออกว่าเป็นยังไงเป็นคนยังไงแต่พอได้ชิมแล้วหรือว่ารู้จักแล้วเนี่ยมันคือแบบสนุกอะครับมีความสนุกมีความเฮฮาเหมือนแบบกินไก่ทอดกับเบียร์อะไรอย่างเงี้ยอืม
พอกินแล้วจะ
สดชื่
สด
สดชื่
น
น
กระทิงกระทิงว่างใครในสามคนนี้แบบช้อปปิ้ง
อ่ะ
เก่งสุดเยอะสุดที่ไป
โอ้ น่าจะพี่บัวนะ
ตัดผมออกได้เลย
นี่ไม่ไม่
<laughs> ผมไม่ได้ซื้อ
ผมไม่อะ
ซื้ออะไรเลย
เลย
ผมจะแบบเป็นคน
ทิ้งก็กินอย่างเดียว
ผมเป็นคนที่แบบว่าเดินเดินไปคือแบบชอบไปดูนู่นดูนี่อย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบถูกใจคือซื้อเลยแต่ถ้าคือไม่มี
เออผมก็กินอย่างเดียว อืม
เออ
คิดไว้แต่แรกว่าจะไปซื้ออะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่
อืม
ข้าวก็ไม่กิน ของก็ไม่ซื้อ
ผมไปซึมซับบรรยากาศผมซึมซับบรรยากาศ
เอาตังค์ไปเก็บไว้นะ
เออ
อืม
<laughs> งั้นบัวบัวน่าช็อปเก่งสุด
ใช่แต่ว่าคราวนี้บัวก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ไปอะค่ะแต่ว่าจะมีช่วงแบบวันสุดท้ายที่เขาจะแบบว่าให้เราฟรีแล้วก็แบบ
อืม
ไปซื้อได้เราก็จะอาจต้องซื้อของใน list คือไม่ใช่ของเราคนเดียวนะมีคนฝากซื้อเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยพวกของฟงของฝากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความรู้สึกนะเหมือนบัวกับกระทิงอ่ะจะแบบว่าไปออกไปกินทุกวันเลยอ่ะ
<laughs> น้อยมาก
เออจริงผมผม
คุณได้ออกไป
นี่ไม่ค่อยกิน
ผมไม่ค่อยเท่า
กับเขาบ้างไหมฮะ
เขาสายคลีนไงเขาไม่ค่อยกิน
ไหร่ผม แต่ก็กิน
เออ
อ้วน
บ้างเดี๋ยวกินชิมชิมแต่คือไม่ค่อยได้กินเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมอ่ะ
ใช
เอ่อแล้วทำอะไรไปที่นู่นทำอะไร
ก็ส่วนมากจะถ่ายถ่ายละครเนี่ยก็คือแบบมันคือแบบท่องบทอยู่กับบทอะไรเงี้ยแต่คือนี่กระทิงเนี่ยจะมีเวลาว่างเยอะแต่ส่วน
ๆใช่
ครับ
นี้ก็คือเขาสายเกาหลีอยู่แล้วเขาดูซีรีส์อะไรเงี้ยเขาจะรู้จักอะไรพวกนี้เยอะใช่
อ่า อ่าอ่านอกจากสตรีทฟู้ดแล้วนะอยากถ่ายยาวอ่ะอยากถ่ายยาวอ่ะบอกแฟนๆพวกคุณสิครับพราวมุก
อืม
ฝาก อี พี ต่อไปด้วยนะครับมาดูกันว่าพวกเราจะไปทำอะไรกันอีกที่แทกูนะครับ
ติดตามพวกเราได้ในแอป สาม plus นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะเหลืออีกอีกหนึ่ง อี พี แต่ห้ามพลาดแน่นอนเพราะว่าสนุกทุก อี พี อยู่แล้วค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ทำไมสั้น
ครับ
ทำไมสั้น
เขาพูดหมดแล้ว
เออเอาใหม่งั้นเริ่มต้นใหม่